แล้วนี่ก็คือ
ก็ข้านี่แหละคือเทพโพไซดอนพระรามเก้า ไปละยา น้ำแตก โทษทีครับผิดเรื่อง อันนี้รีวิวปืนครับ POSEIDON ORION G17 หรือ ORION2 Combat G17 TAN เกี่ยวกาดคักแท้ สไลด์เซาะล่องเหมือนตรีศูนย์ท่านเทพสายน้ำ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็น night sight สไตล์แนวปืนเทพสายน้ำแบบเฉพาะเล็งได้ไม่ยาก แต่ถ้าไม่ถนัดสามารถเปลี่ยนได้ ในกล่องก็มีแถมมาให้นะ การเรืองแสงนั้นต้องใช้ไฟฉายอัดเข้าไปถึงจะเห็นในที่มืดนะจ๊ะสไลด์ด้านบนสามารถติดเพจใส่ dot ได้เป็น mod ดีๆนั่นเองนะครับปลายท่อกระบอกมีเกลียวสามารถใส่เก็บเสียงได้ เฟรมจับ 80 ลายเส้น JDG Stripping จับแล้วไม่ลื่นแต่โคตรจะสากสำหรับใครที่ไม่ชอบสามารถหาเทปมาพันแบบแอดได้จ้าสำหรับตัวปืนเดิมๆจากที่ทดสอบยิงมาปกติดีครับส่วนเรื่องท่อนอกนะครับเป็นรอยง่ายมากนะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวสไลด์ที่เบาบางนะครับผมเกิดจากการยิงโหมดของ auto นั่นเองนะเลยทำให้รอยนั้นเกิดง่ายมากถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็เพราะว่ามันเป็นปืนใช้งานเนาะเล่นไปเถอะครับ รอบนี้แอดอยากทะลึ่งเปลี่ยนท่อนะก็เลยหันไปใช้ท่อรีดของ Unicorn นะ 6.03 นะครับมาพร้อมกับ hop นะครับลองใส่ดูการถอดท่อนอกท่อในนั้นง่ายสบายมากครับ แต่ตอนเปลี่ยนต้องระวังนะครับผมตรงที่ปรับฮอกมันจะมีลูกปืนเล็กๆกลมๆนะระวังมันจะเด้งหายออกไปนะ ตัวปืนคันสไลด์มีด้านเดียวนะครับผมปุ่มปลดแม็กสามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้พิเศษจะอารมณ์เหมือน G18 สามารถยิง semi และ auto ได้ปรับจากท้ายด้านบนของสไลด์นะครับจะมีปุ่มสีส้มๆนั่นเองและเทพสายน้ำท่านมาเคมเองเป็นคลิปตัวอย่างนะครับหาชมได้ทาง YouTube ยิงไปเป็นพันนัดก็ยังจะทน ต้องไปลองนะครับตัวแม็กสามารถใช้ได้กับตัว V ที่เป็นรุ่นม็อบนะครับเพราะว่าปากยางนั้นมันต่างกันนะครับผมตูดแม็กเป็นลายโลโก้ของเทพสายน้ำมาเองจ้า โอเคเราไปทดสอบการยิงแบบขำๆกันเลยนะครับ ป้ายยาคร่าวๆสำหรับคนที่หาแนวปืนซิ่งนะยิงทั้ง semi และ auto ได้ใส่ dot ได้ตัวนี้ก็จัดว่าได้อยู่นะถ้าไม่ติดเรื่องการเป็นรอยง่ายท่านเทพพี่เทพฟังไว้ด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้แอดขอปิดเลยละกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อไปแล้วจ้า
อย่าลืมกดติดตาม Monkey Ghost ด้วยนะคะ
Don't forget to click and follow Monkey Ghost.